สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเพิ่งจะผ่านพ้นไปค่ะ เราก็ยังนำภารกิจนะคะในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานั้นนะคะ เราได้ดูแลพี่น้องประชาชนในด้านใดบ้างค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้ให้บริการแจกจ่ายพืชผักผลไม้ เพื่อเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ณ จุดบริการประชาชน ณ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ยังคงอยู่กันในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสองค่ะ โดยไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้นำกำลังพลนะคะ จัดโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุข โดยการแจกจ่ายกิ่งพันไม้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยต้นแค ต้นพริก ต้นมะเขือนะคะ มอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ณ จุดบริการประชาชนหน้าวัดหินหมากแป้ง ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทกับอย่าตกค่ะ แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันนะคะ อย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ด้วยน้ำสบู่นะคะ หรือว่าจะใช้เจลแอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป พร้อมทั้งหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมค่ะ แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งนะคะ ที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้ก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ